ตอนนี้นะคะ คุณลุงก็ กำลังจะปลูกกุหลาบกระถางให้อีกนะคะ ปลูกกุหลาบกระถางนะคะ เพราะว่าวันนั้นป้าได้มาเพียงกระถางเดียวนะคะ มันก็เลย น่าจะมีเป็นคู่นะคะ น่าจะมีสองกระถางตั้งอยู่ ด้านหน้านี้นะคะ ก็เลยเอามาอีกหนึ่งกระถางนะคะสำหรับ
หนึ่งสิบหก
พลูซีเวีย อันดอกแดงเหมือนกันกับอันนั้นอะอยู่ไหน เอานี่ออกก่อนก็ได้คุณลุงมันกีดขวางทางเอาไปแขวนเลยนะ แขวนนี่น้ำตกนะ อันนึงอยู่ไหนก็ไม่รู้ เออเนาะ เอาไปแขวนเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยย้าย เพราะว่ามันมันมันไม่มันไม่ได้จะอยู่ตรงนี้ เอาไปแขวนก่อนก็ได้ เดี๋ยวค่อยจัดมันเข้าที่ มีอีกอันนึง เห็นไหมอีกกระถางหนึ่ง
หนึ่ง สองหนึ่ง
ไม่ใช่อันนี้มันกล้วยไม้ไม่ใช่เหรอ เอาไว้ก่อน
โวยที่หนึ่ง
เอากล้วยไม้ออกมาไว้ที่นี่ก่อน เดี๋ยวมันจะหัก มันจะหักก่อน
ลาวก็ว่อนขึ้นกล่องนี่
ประมาณขึ้น เขาทำงานเนี่ย อันนี้ก็บางงานจะไม่ใช่ไม่ใช่
บ่แม่นก็สิอีหยังอีกอันนั้น
พวกกลุ่มสีแดงเอาที่ฟ้าออกไปที่เห็น นี่ละกลุ่มสีแดงมันจะมีอยู่ สี่ สี่หรือห้านี่แหละ ไม่เป็นไรหรอก ถ้ามาไว้แล้วก็น่าจะเป็นสองตรงนี้ เพราะว่าพวกนั้นมันยังไม่บานก็น่าจะใช่ สี่ใช่ไหมหรือห้าสี่ กระถางนี่แหละ นี่ไงกรรไกรอยู่นี่ กรรไกรอยู่นี่ โอ้โหค่ำแล้วนะคะทุกท่าน ค่ำแล้ว คุณลุงมาก็ไปลุยสวนเลยมันก็ค่ำแล้วมันก็จะทำตรงนี้ยากหน่อยเนาะ ร้อนร้อน เหี่ยวเลย ไม้แขวนไม้กระถางเหี่ยวเลย จะไม่ฟื้นเหมือนกุหลาบที่เอามาแขวนเมื่อกี้นะคะ ให้ลงให้หมดถ้ามันโล่งก็เอามือดินออก มันลงมาแล้วก็มือดินออกทั้งขางมัน เรียงค่ะ ว้ายระวัง หญ้าลงก่อนนะคือแบบให้ กระถางมันไม่ยาวเหมือนวันนั้น นี่ไม่ใช่กรรไกร มันหักไป หวังว่าจะไม่หักนะจ๊ะ แต่นี้กลุ่มนี้จะเป็นช่อดอกที่ยังไม่บานนะคะช่อตูมหวังว่าจะ ไม่เหี่ยวคอหักเหมือนสนามนั้นเหมือนกับ แปลงนั้นนะคะหักหมดเลย ไม่รู้จะฟื้นไหมจะตัดแต่งอีกทีนึง ระวัง ก็ดอกจะหักอยู่ตรงนี้ นี่ที่ข้างนะ อันนี้ไปก่อน อุ้ยจับคอกันแล้ว อันนี้ไป ระวังแต่เวลามันโดนคอดอกที่หัก โอ้โห ลุ้นมากเลยนะคะทุกท่าน